เงาวิญญาณปริศนา ณ ป่าลึกหลอน รถยนต์เก๋งสีดำคันเก่าแล่นผ่านถนนแคบๆ เข็มไมล์กำลังชี้ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสียงเครื่องยนต์กระหึ่มเบาๆกับพื้นถนนลาดยางเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยหลุม ต้นไม้สองข้างทางสูงใหญ่ ทอดกิ่งก้านคดเคี้ยวปกคลุมถนน แสงจันทร์วาดเงาสลัวสลัว ลงบนพื้นถนน สร้างภาพลวงตาราวกับมีใครบางคนกำลังเดินตามหลังรถ ด้านในเฟิร์นกำลังขยับตัวอย่างไม่สบายใจ มือขยุกขยิกกับขอบเสื้อ สายตามองออกนอกหน้าต่าง เฟิร์นกระซิบ พวกเราใกล้ถึงกันหรือยังอะ บีมเหลือบมองกระจกหลัง เออ มีใครได้ยินอะไรกันบ้างไหมนะ เจมส์ขมวดคิ้ว ใช่ เสียงร้องไห้ หรือเปล่าวะ เสียงร้องไห้นั้นดังชัดเจน สะเทือนถึงหัวใจของทุกคน ราวกับเป็นเสียงระทมทุกข์ของวิญญาณเด็ก เฟิร์นกอดตัวเอง เป็นเสียงเด็กผู้หญิงว่ะ ดูเศร้ามากเลย เสียงร้องไห้ค่อยๆดังขึ้น ใกล้เข้ามาทุกขณะ ราวกับกำลังเรียกร้องความช่วยเหลือ เมย์มองออกนอกหน้าต่าง นี่ นี่มันป่าลึกนะเว้ย ไม่น่ามีเด็กอยู่แน่ๆ ลมเย็นพัดผ่านกระจกรถ เสียงร้องไห้ยังคงดังต่อเนื่อง กลุ่มเพื่อนทั้งสี่ขับรถออกเดินทางในคืนเดือนมืด หมอกลงจัด เสียงเครื่องยนต์ดังกึกก้อง ตัดกับความเงียบสงัดของถนน เส้นทางที่พวกเขาเลือกเป็นถนนสายเก่าที่เล่าขานกันว่ามีเหตุการณ์ลึกลับเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง เหตุการณ์ประหลาดระหว่างทาง เมื่อรถแล่นผ่านป่าช้าเก่าแก่ที่ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกจางๆ เสียงเครื่องยนต์ที่เคยดังกึกก้องกลับเงียบลงจนน่าขนลุก บรรยากาศรอบข้าง ชวนให้รู้สึกถึงความอ้างว้างและความน่าสะพรึงกลัว ทันใดนั้นเอง เสียงร้องไห้แผ่วเบาของเด็กหญิงก็ดังขึ้นมา จากเบาะหลังรถ เสียงนั้นฟังดูเศร้าสร้อยและน่าเวทนา ราวกับวิญญาณกำลังขอความช่วยเหลือ เมย์หันไปมองเพื่อนๆด้วยสีหน้าตกใจ บีมรีบลดความเร็วของรถลงทันที เฟิร์นตัวสั่นเทาด้วยความกลัวขณะที่เจมส์พยายามทำหน้าเฉยชาแต่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกขนลุกซู่ตามร่างกาย เสียงร้องไห้ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆจนชัดเจนขึ้น แต่ทว่าเมื่อพวกเขาหันไปมองเบาะหลังรถก็ไม่พบใครแม้แต่เงา เสียงนั้นเหมือนจะมาจากทุกที่และทุกหนทุกแห่งในรถ เจมส์หันไปมองเบาะหลังอีกครั้ง พวกเธอว่าน่าจะเป็นวิญญาณเด็กผู้หญิงคนนั้นไหม ที่เขาว่าเคยเสียชีวิตอยู่แถวนี้เมตาโต เฮ้ย อย่าพูดแบบนั้นดิ บีมพยายามหาเหตุผล หรือว่าจะเป็นเสียงสัตว์ร้องก็ได้นะ ที่เนี่ย มันมันเหมือนป่านะเว้ย เรากำลังขับรถผ่านป่านะ อย่าลืมสิ เฟิร์นส่ายหน้า มิน่าใช่หรอก เสียงมันชัดเจนเกินไปว่ะ รถแล่นต่อไปอย่างเร่งรีบ เสียงเครื่องยนต์กระหึ่มแรงขึ้น ราวกับพยายามจะหนีจากบางสิ่ง เมย์กดปุ่มเพิ่มความเร็ว เร็วขึ้นอีกนิดนะ กระจกหลังสะท้อนเงาลางๆ ที่เหมือนกำลังไล่ตามรถ เจมส์สังเกตเห็น และตัวสั่น เจมส์กระซิบ มีอะไรบางอย่างตามเรามาแน่ๆว่ะ เฟิร์นเริ่มร้องไห้เบาๆ บีมพยายามหาสัญญาณโทรศัพท์ แต่ไม่มีสัญญาณเลยแม้แต่ขีดเดียว โทรศัพท์ใช้ไม่ได้เลยว่ะ เสียงร้องไห้ของเด็กหญิงเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้ชิดและชัดเจนกว่าเดิม รถยนต์ชะลอเข้าใกล้ปั๊มน้ำมัน แสงไฟสลัวสลัวกระพริบเป็นจังหวะ เมย์ขับรถเข้าจอด มองรอบๆ เฮ้ย ที่นี่มันเหมือนปั๊มน้ำมันผีสิงเลยอะมึง เงียบสนิท ไม่มีพนักงาน ไม่มีรถคันอื่น มีแต่ป้ายราคาน้ำมัน ที่สั่นไหวเบาๆกับสายลมนะเว้ย เจมส์เปิดประตูรถ ฉันจะไปเติมน้ำมันหน่อยว่ะ บีมกระซิบ อย่าพึ่ง มันไม่ปกติเลย เสียงร้องไห้ของเด็กหญิงที่พวกเราได้ยินน่ะ ก็ยังคงหลอนไม่หายเลยว่ะ ขนหัวกูยังลุกอยู่เลยเนี่ย บริเวณรอบปั๊มน้ำมันดูร้าง และน่าสะพรึง ราวกับมันถูกทอดทิ้งมานานหลายปี เมดับเครื่องยนต์ เสียงเครื่องยนต์เงียบลงทันที ทิ้งไว้เพียงเสียงลมพัดผ่าน ที่ทำให้ป้ายราคาน้ำมันสั่นไหวเบาๆ แสงไฟจากปั๊มน้ำมันกระพริบเป็นจังหวะเหมือนพร้อมจะดับลงได้ทุกเมื่อ เมเสียงสั่น เราไปหาปั๊มอื่นเถอะ ดีไหม เจมไม่ตอบ เขาเปิดประตูรถและก้าวออกไป เสียงรองเท้าของเขากระทบกับพื้นคอนกรีตที่เย็นเฉียบ บีมมองตามด้วยความกังวล เจมส์กลับมาเถอะ เจมส์เดินไปที่ตู้น้ำมัน เขาพยายามเปิดฝาตู้ แต่ฝาตู้กลับติดแน่นเหมือนถูกล็อกจากด้านใน เขามองไปรอบๆปั๊ม ที่ดูเงียบสงัด รู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องมองมาที่เขา ทันใดนั้น เสียงร้องไห้ของเด็กหญิงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิมมาก เมและบีมสะดุ้งเฮือก เสียงนั่น ตกลงมันเป็นเสียงอะไรวะ เจมหันกลับมามองเพื่อนๆของเขา แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไร เสียงร้องไห้ก็หยุดลงทันที ความเงียบสงัดกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันหนักอึ้งและน่ากลัวกว่าเดิมมาก เจมพูดเสียงเบา เราต้องออกไปจากที่นี่จริงๆว่ะ แต่ก่อนที่พวกเขาจะได้ทำอะไร เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากด้านหลังปั๊มน้ำมัน พวกเขาหันไปมองและเห็นร่างหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด บีมเสียงสั่น ใคร ใครอยู่ที่นั่น เงาร่างนั้นหยุด ก่อนจะค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ พวกเขารู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แผ่ซ่านเข้ามาในอากาศ พวกเราเห็นเหมือนกันใช่ไหม เงาร่างเล็กพลันหยุดนิ่ง หันหน้ามามองทางพวกเขา แต่ใบหน้าไม่มีรายละเอียด เพียงแค่เงามืดที่ไร้รูปทรง เฟิร์นกุมมือเมแน่น วิ่งเลย ในพริบตานั้น เงาร่างเล็กก็พุ่งเข้ามาใกล้ด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงหวีดร้อง เมย์และเฟิร์นรีบวิ่งไปที่รถ บีมตามมาติดๆ เจมส์พยายามเปิดประตูรถอย่างรวดเร็ว แต่ประตูเหมือนจะติดขัด เจมส์ตะโกน เร็วเข้า ขึ้นรถ เสียงหวีดร้องของเงาร่างนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ใกล้เข้ามาทุกที เมย์และเฟิร์นกระโดดขึ้นรถ บีมรีบปิดประตู เจมส์สตาร์ทรถอย่างรวดเร็ว เมย์หายใจหอบ ไปเลยเจมส์ไป เดี๋ยวนี้ รถยนต์พุ่งออกจากปั๊มน้ำมันร้างด้วยความเร็วสูง เงาร่างนั้นหยุดนิ่ง อยู่ที่ขอบถนน มองตามรถที่วิ่งออกไปด้วยสายตาที่มองไม่เห็น บีมหายใจหอบ นั่นมันอะไรกันวะ เฟิร์นเสียงสั่น ฉันก็ไม่รู้อะแต่เราต้องรีบไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเลยนะ เสียงหวีดร้องของเงาร่างนั้นยังคงก้องอยู่ในหูของพวกเขา แม้จะอยู่ไกลออกไปแล้วก็ตาม แต่ความกลัวและความสงสัยยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาในความมืดที่ยาวนาน รถแล่นด้วยความเร็วสูง ยางหอบฝุ่นบนพื้นคอนกรีต เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่น แต่เสียงหัวเราะของเด็กยังคงติดตามมา เมย์หันไปมองด้านหลัง เห็นเงาร่างเล็กๆวิ่งตามรถด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่อ เสียงหัวเราะนั้นกลายเป็นเสียงกรีดร้องที่แหลมคมและน่ากลัว เมย์ร้องเสียงหลง นั่น มันยังตามมา เจมส์เหยียบคันเร่งจนสุด พุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วสูง แต่เงาร่างนั้นยังคงตามมาไม่ลดละ บีมหายใจหอบ เรา เราจะทำยังไงดีวะ เฟิร์นกุมมือเมย์แน่น อย่าหยุด ขับไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปสนใจ อย่าไปมอง เสียงหัวเราะและเสียงกรีดร้องของเด็กหญิงยังคงดังอยู่ในหัวของพวกเขา แม้จะอยู่ไกลออกไปแล้วก็ตาม ความกลัวและความตื่นเต้นยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาในความมืดมิดที่ยาวนาน เสียงเครื่องยนต์พลันสะดุด รถโซซัดโซเซก่อนจอดสนิทกลางป่ามืด คนขับตบพวงมาลัย เฮ้ย รถเสียแน่เลย ทันใดนั้น ไฟภายในรถก็ดับวูบ ความมืดทะมึนโอบล้อมพวกเขาอย่างฉับพลัน ไม่นะ ไม่นะ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้น ราวกับมีใครบางคนกำลังกระซิบชื่อ เมย์หันไปมองรอบๆ ใคร ใครพูดอะไรหรือเปล่า เงาบางๆ เริ่มปรากฏตัวรอบตัวรถ เคลื่อนไหวช้าๆ ใกล้เข้ามาทุกขณะ เจมส์กลืนน้ำลาย อย่ามานะเว้ย เสียงกระซิบยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับกำลังเรียกหาใครบางคน บีมพยายามสตาร์ทรถอีกครั้ง แต่ทว่าเครื่องยนต์นั้นไม่ตอบสนอง เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ และเงาร่างที่เคลื่อนไหวรอบๆรถ ก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ทำไมมันไม่ติดวะ ติดติดติดสิโว้ย เฟิร์นเริ่มร้องไห้ เสียงกรีดร้องและโวยวายของกลุ่มเพื่อนอยู่ในรถ ดังก้องไปทั่ว เมย์พยายามปลอบใจเพื่อนๆ แต่ตัวเองก็กลัวจนแทบจะขยับไม่ได้ เฟิร์น ไม่เป็นไรนะ เราจะต้องออกจากที่นี่ได้แน่ๆ เจมส์มองไปรอบๆ พยายามหาทางออก แต่ทุกทางดูเหมือนจะถูกปิดกั้นด้วยความมืด และเงาร่างที่น่ากลัว ก่อนอื่นเราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้ก่อนว่ะ ทันใดนั้นเสียงกระซิบก็หยุดลง ความเงียบสงัดกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มันหนักอึ้งและน่ากลัวขึ้น เงาร่างที่เคลื่อนไหวรอบๆรถก็หยุดนิ่ง ราวกับกำลังรออะไรบางอย่าง บีมเสียงสั่น พวกเราจะทำยังไงดี เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากทางด้านหลังรถ พวกเขาหันไปมองและเห็นเงาร่างเล็กๆนั้น อยู่ในความมืด ใบหน้าของเธอมันยังคงเป็นเงาที่ไร้รูปทรง แต่ดวงตาของเธอส่องแสงสีแดงจางๆ ไม่นะ ไม่นะ อย่านะ เงาร่างนั้นเริ่มเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ พวกเขารู้สึกได้ถึงความเย็นเยียบที่แผ่ซ่านอยู่ทั่วบริเวณ อย่าเข้ามานะโว้ย เจมส์เสียงเบาแต่ร่างนั้นยังไม่หยุด มันเข้ามาใกล้เรื่อยๆจนพวกเขาสามารถเห็นรายละเอียดของมันได้ชัดเจน มันเป็นเพียงเด็กหญิงตัวเล็กๆที่ใส่ชุดขาวเปื้อนเลือด แม้จะเป็นร่างของเด็กหญิงตัวเล็กๆ แต่ทว่า ใบหน้าของเธอ มันยังคงเป็นเงาที่ไร้รูปทรง และดวงตา ไม่ใช่ดวงตาของเด็กหญิงอย่างที่คิด มันส่องแสงสีแดง จางๆ แฝงไปด้วยความน่าสยดสยอง คนขับพยายามสตาร์ทรถอีกครั้งแต่เครื่องยนต์ก็ยังคงไม่ตอบสนอง ร่างนั้นเข้ามาใกล้จนพวกเขาสามารถได้ยินเสียง บางอย่างที่ดูเหมือน มันพยายามจะสื่อสารกับพวกเขา โอ้ยติดสักทีสิทำไมมันไม่ติด เสียงหัวเราะของเด็กหญิงดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังและน่ากลัวพวกเขารู้สึกถึงความกลัว ที่แผ่ซ่านเข้ามาตามเส้นขนทุกเส้นที่อยู่ในร่างกาย เฟิร์นกรีดร้อง อะไรเนี่ย ในความมืดมิดเงาร่างเล็กๆของเด็กหญิง ค่อยๆปรากฏขึ้นที่เบาะหลังบ้าง ฝากระโปรงรถบ้าง ข้างกระจกบ้าง เด็กหญิงยืนนิ่งใบหน้าซีดเผือดริมฝีปากคลี่ยิ้มกว้างแต่นั่นมันไม่ใช่รอยยิ้มธรรมดา ซึ่งใครๆก็รู้ เพราะมันเหยียดยาว เกินขอบแก้ม ดวงตาว่างเปล่าไร้แวว เมย์หันไปมองและเห็นเด็กหญิงนั่งอยู่ที่เบาะหลังเธอสะดุ้งเฮือกและกรีดร้องออกมา เธอเป็นใครกันแน่ เด็กหญิงไม่ตอบแต่รอยยิ้มของเธอกว้างขึ้นเรื่อยๆราวกับจะฉีกขาดไปถึงหูพระคุณเจ้ามันคืออะไร เฟิร์นกรีดร้องและพยายามเอี้ยวตัวหนีแต่ไม่มีที่ไป เธอซบหน้าลงบนตักเมร้องไห้ด้วยความกลัว พี่เม หนูกลัวหนูกลัว เจมส์พยายามเปิดประตูรถแต่ประตูเหมือนจะล็อกจากด้านนอก ด้วยบางสิ่งบางอย่าง เขาหันไปมองเด็กหญิงที่ยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่เบาะหลัง รอยยิ้มของเธอยังคงกว้างและน่ากลัว เด็กหญิงก็เริ่มหัวเราะ เสียงหัวเราะของเธอแหลมคม และน่ากลัวราวกับเสียงร้องของวิญญาณที่กำลังหลงทาง ทำไม ทำไมเธอถึงต้องมาอยู่ที่นี่กับเรา เด็กหญิงไม่ตอบ แต่เสียงหัวเราะของเธอก็ยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับจะกลืนกินความกล้าหาญของพวกเขาทุกคน เมย์กระซิบ อย่า อย่าเข้ามาใกล้นะ เด็กหญิงค่อยๆเอียงศีรษะ เสียงกระซิบเริ่มดังชัดเจนขึ้น
มาเล่นกับหนูเถอะ
เมย์รู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แผ่ซ่านเข้ามาในอากาศ เธอพยายามถอยหนี แต่ก็ไม่มีที่ให้ถอยไป ใครอยากเล่นกับเธอวะ ไปไป ไม่มีใครอยากเล่นกับเธอหรอก เจมส์บอก
มาเล่นกับหนูสิ แล้วพี่จะรอดชีวิต
เมย์พยายามหันไปมองหาบีมและเจมส์ แต่พวกเขาก็ถูกความกลัวตรึงไว้กับที่นั่งของตัวเอง เฟิร์นยังคงซบหน้าลงบนตักของเมย์ร้องไห้ด้วยความกลัว
เรามาเล่นซ่อนหากันนะ
ทันใดนั้น ประตูรถก็ถูกปลดล็อก คลิก เมื่อทุกคนได้ยินเสียงก็ต่างพากันวิ่งออกมา เมย์รู้สึกถึงความเย็นเยียบของกิ่งไม้ในมือ เธอหันไปมองเฟิร์นที่ยังคงกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว บีมพยายามดึงเฟิร์นให้ลุกขึ้นและวิ่งตามเข้าไป เจมส์หอบ เรา เราต้องวิ่งไปให้ถึงแสงนั้น แสงนั้นเป็นถนนใหญ่ เสียงหัวเราะของเด็กหญิงดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันใกล้กว่าเดิม เมย์หันกลับไปมอง เห็นเงาดำของเด็กหญิงที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ เร็วเข้า อย่าหยุดวิ่ง พวกเขาวิ่งต่อไป ฝ่าความมืดมิดและความหนาวเย็นของป่า เสียงหัวเราะและเสียงร้องของเด็กหญิงยังคงตามมาไม่หยุด เจมส์รู้สึกถึงความหวังเมื่อเห็นแสงสว่างเข้ามาใกล้ เมื่อพวกเขาวิ่งใกล้ถึงแสงสว่าง เจมส์ก็สะดุดล้มลง เมย์รีบหยุดและหันกลับไปช่วยเขา เจมส์ลุกขึ้น เราต้องไปต่อ เจมส์พยายามลุกขึ้น แต่ขาของเขาเจ็บจนแทบขยับไม่ได้ เมย์หันไปมองบีมและเฟิร์นที่กำลังวิ่งเข้ามาใกล้ บีมตะโกน เร็วเข้า พวกเราไม่มีเวลาแล้ว เมย์และบีมตัดสินใจพยุงเจมส์ขึ้นและพยายามวิ่งต่อไป เสียงหัวเราะของเด็กหญิงก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้จนพวกเขารู้สึกถึงลมหายใจเย็นเยียบของเธอ เมื่อพวกเขาใกล้ถึงแสงสว่าง เมย์รู้สึกถึงความหวังที่เริ่มกลับมา แต่ทันใดนั้น เงาของเด็กหญิงก็ปรากฏชัดขึ้นตรงหน้า พวกเขาหยุดชะงักด้วยความตกใจ
พี่คิดว่า พี่จะหนีไปได้เหรอ มาเล่นกันต่อเถอะ
เมย์รู้สึกถึงความกลัวที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง แต่เธอก็รู้ว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อปกป้องตัวเองและเพื่อนๆของเธอ เมย์พูดเสียงสั่น เราไม่ได้ต้องการจะทำร้ายเธอ ปล่อยพวกเราไปเถอะ เด็กหญิงยิ้มเย็นชาและค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ เมย์รู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เธอรู้ว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อปกป้องเพื่อนๆของเธอเสียงฝีเท้าของพวกเขากระทบพื้นอย่างเร่งด่วน เจมส์นำหน้า บีมวิ่งต่อมาข้างหลัง เมย์และเฟิร์นพยายามตามให้ทัน โอ้ย เมย์ มันยังตามมาอยู่เลย เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงหวีดร้องดังสนั่นป่า ร่างเล็กๆพุ่งเข้ามาใกล้พวกเขาทุกที บีมตะโกน ใกล้แล้ว เห็นทางออกแล้ว แสงสว่างเริ่มปรากฏข้างหน้า แต่เสียงเด็กหญิงยังคงติดตามมาอย่างน่าหวาดผวา เจมส์หันกลับมาทอดสายตา เด็กหญิงปรากฏตัวห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตร รอยยิ้มกว้างยังคงอยู่ พวกเรารอดแล้ว พอเกือบถึงทางออก เจมส์หันมามองสุดท้าย เด็กหญิงปรากฏตัวเต็มรูป แต่คราวนี้เธอไม่ได้ยิ้ม กลับมีน้ำตาไหลอาบแก้ม คืนนั้นความมืดมิดกลืนกินทุกสรรพสิ่ง เส้นทางคดเคี้ยวริมภูเขาดูราวกับปากแหว่งของปีศาจที่รอกลืนกิน เสียงลมหวีดหวิวประสานกับเสียงครางครืนของกิ่งไม้ ราวกับธรรมชาติกำลังส่งสัญญาณเตือนภัยที่ใครก็ไม่อาจรับรู้ เมื่อพวกเขาหลุดพ้นจากป่าคล้ายกับหลุดจากกับดัก ภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้ทุกคนรู้สึกตกใจ ก้อนหินขนาดมหึมาทยอยถล่มลงมาราวกับพายุหินที่ถูกปลดปล่อยจากยอดเขา แต่ละก้อนมีความใหญ่ราวกับตู้คอนเทนเนอร์ กลิ้งถล่มทลายลงมาปิดทางตรงจุดที่พวกเขากำลังจะผ่านไปในอีกไม่กี่นาที เสียงคำรามดังสนั่นราวกับเสียงฟ้าผ่า ธุลีหินฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ ในห้วงคิดทุกคนต่างคำนวณเวลาอย่างน่าสยดสยอง หากว่าพวกเขามาถึงจุดนี้ ช้ากว่านี้อีกเพียงเสี้ยววินาที รถคันนี้จะกลายเป็นซากปรักหักพัง ถูกก้อนหินทับถมอย่างไร้ความปราณี ร่างกายจะแบนราบดุจกระดาษ ชีวิตทั้งหมดคงจะจบลงชั่วพริบตาในคืนที่โหดร้ายคืนนี้อย่างแน่นอน พวกเขาอาจจะกลายเป็นเพียงวิญญาณเร่ร่อนเฝ้าภูเขาแห่งนี้ราวกับผีที่ถูกทอดทิ้ง ความทรงจำอันน่าสยดสยองของการตายแบบไร้เยื่อใยเช่นนี้ พวกเขาอาจจะไม่ได้เห็นหน้าคนที่รักอีกก็เป็นได้ ในความเงียบเสียงกระซิบของเด็กหญิงคนนั้นยังคงดังอยู่ในห้วงความคิด
ฉันพยายามช่วยพวกคุณ
เมื่อหันกลับไปมอง เธอยืนยิ้มอย่างเจือนเจื้อย ณ ริมหน้าผา ดวงตาที่เคยดูราวกระจกแตก กลับส่องประกายแห่งความหวังและความปรารถนาดี เต็มไปด้วยความหมายอันลึกซึ้งและอบอุ่น ในช่วงเวลานั้น ความจริงค่อยๆเผยออกมา ราวกับม่านหมอกกำลังถูกคลี่คลาย เธอมิใช่วิญญาณที่น่ากลัวหรือภูตผีหลอกหลอน แต่เป็นวิญญาณผู้พิทักษ์ที่คอยปกป้อง ช่วยเหลือชีวิตมนุษย์ให้รอดพ้นจากอันตรายที่มองไม่เห็น หัวใจของทุกคนเริ่มสั่นสะท้าน ความรู้สึกผิดค่อยๆไหลบ่าเข้ามา พวกเขาเคยคิดว่าเธอเป็นเพียงภัยคุกคาม เคยกลัวเธอ เคยพยายามหนีจากเธอ แต่ความจริงแล้ว เธอกลับกลายเป็นผู้ช่วยชีวิตของพวกเขา น้ำตาเริ่มคลอในดวงตาของใครบางคน การสำนึกผิดค่อยๆก่อตัวขึ้น พวกเขาอยากขอโทษ อยากบอกขอบคุณ แต่เด็กหญิงค่อยๆจางหายไป ราวกับเป็นเพียงสายลม ทิ้งไว้เพียงเสียงกระซิบเบาๆ
ขอให้ปลอดภัย
มุมมองสุดท้าย คือการตระหนักอย่างลึกซึ้งว่าสิ่งที่ดูน่ากลัวภายนอกอาจซ่อนความหมายบางอย่างเอาไว้ และในค่ำคืนนั้น พวกเขาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ อย่าเพิ่งตัดสินจากภาพลักษณ์ภายนอก เพราะความจริงมักซ่อนอยู่ลึกมากกว่าที่ตาเห็น